หลังจากที่เดินทางมาจากบ้านนายางกักนะครับ แล้วก็มาบ้านโคกอนุ แล้วก็มาสอดบ้านนี้นะครับ เนี่ยที่ไปห้วยหินฝนนะครับ ผมจะไปห้วยหินฝน มาเบิ่งบรรยากาศทางจะไปห้วยหินฝนเนาะพี่น้องว่าเป็นจังใดเนี่ยนี่กับถนนเพิ่งลาดยางใหม่ๆครับเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อันนี้คือบ้านซับสลีตีแม่นบ่ครับ อันนี้ผมก็บ่รู้เด้อเจ้าของพื้นที่กะคอมเมนต์มาใต้คลิปให้แน่เด้อครับว่าบ้านที่ออกมาจากบ้านโคกอนุนะครับต่อมาจากบ้านโคกอนุแม่นบ้านอย่างแน่เนาะครับก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปให้ผมเนี่ยเพราะว่าผมก็บ่รู้ผมบ่แน่ใจว่าบ้านนี้ชื่อบ้านซับสลีตีหรือบ่นะครับ ผมก็บ่แน่ใจเพราะว่า ผม search ในสารระบบแล้วมันบ่บ่ขึ้นเนาะครับบ่ขึ้นให้เห็นเนาะแต่ว่าทางหน้าเขาเนี่ยเป็นบ้านวังสร้างนะครับ บ้านวังสร้างนี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในตำบลนายางกักนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับนี่โอ้ดีหลายครับเพิ่นมาลาดยางให้ใหม่เนาะสมัยก่อนผมจำได้นี่โอ้แถวนี้เป็นป่ากล้วยนะครับป่ากล้วยน้ำว้าปลูกมีแต่ปลูกกล้วยน้ำว้าหลายๆครับแถวนี้เป็นสวนกล้วยน้ำว้าเต็มเลยครับสองข้างทางสมัยก่อนอันนี้ย้อนไปประมาณสิบปีที่แล้วนะครับสิบปีที่แล้วที่ผมเคยมาเล่นบ้านโคกอนุเนาะครับสมัยก่อนเนาะพอขี่เข้ามานี่ก็เป็นดงกล้วยเลยครับดงกล้วยน้ำว้านะครับเพิ่นขายทั้งหน่วยแล้วก็ขายทั้งอันใบพวกนะครับใบกล้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็ลดหน่อยลอยลงนะครับหันมาปลูกอ้อยกับมันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มมาเปลี่ยนเป็นอ้อยแล้วเนาะทั้งสองข้างทางที่ผมมาก็กลับมาเรื่อยๆครับขับมาเรื่อยๆก็จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยครับลาดยางใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับยังอุ่นๆอยู่ครับยังอุ่นๆอยู่เลยเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆว่ามันตีลาดยางฮอดถึงใดนะครับแต่ว่าเส้นนี้จะออกไปบ้านห้วยหินฝนออกไปวัดเขาเยหอมออกไปซับใหญ่ได้เนาะครับพี่น้องขึ้นไปซับใหญ่ได้แล้วก็ออกไปพูนบ้านท่าบอนแล้วก็ออกไปบ้านเจ้งกระจวนได้พี่น้องบ้านเจ้งกระจวนก็อยู่ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระวีจังหวัดชัยภูมินะครับเส้นนี้จะออกไปอำเภอหนองบัวระวีได้นะครับก็สอดได้หลายทางนะครับเขาก็ขี่รถเลาะไปเรื่อยๆแต่ผมบอกเลยว่าถนนเส้นนี้บรรยากาศดีถ้ามาช่วงหน้าฝนนี่เดี๋ยวผมมาเก็บบรรยากาศช่วงหน้าฝนมาฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าที่เป็นจังใดนี่เขาจะเลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับถ้าตรงไปพุ่นจะออกวังตะเท่านะครับบ้านวังช้างนี่คือบ้านวังช้างว่าสั่นเพิ่นว่าอันนี้ผมอ่านตามป้ายนะครับแต่ว่าเบิ่งในแผนที่แล้วบางบางบ้านก็บ่ขึ้นให้อันอัปเดตให้เฮานะครับ ผมก็เลยบ่รู้ว่าหม่องใดเป็นบ้านใดกันเนี่ยพอเฮาเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ที่เปลี่ยนเป็นถนนลูกรังแบบนี้นะครับถนนอันนี้เพิ่นจะเอาหินคุกนะครับมาลงให้นะครับอันนี้จะขึ้นไปบ้านห้วยหินฝนเนาะพี่น้องบ้านห้วยหินฝน จะอยู่ในตำบลนายางกักนะครับอำเภอเทพสถิตอยู่ได้อนะพี่น้องนี่จะมีคอนกรีตทางขึ้นเขาเป็นบางส่วนเนาะพอเลี้ยวไปเบิ่งทางบ้านโคกอนุพี่น้องทางบ้านโคกอนุบรรยากาศอย่างดีเลย จะเป็นอยู่ในหุบนะบ้านโคกอนุกับบ้านซับสลีตีนะครับที่อยู่ในหุบเดี๋ยวผมจะเสิร์ชกล้องลงไปเบื้องเดี๋ยวจอดท้ายให้พี่น้องเบื้องได้นะครับว่าบรรยากาศดีๆขนาดใดเนาะนี่ครับถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปก็พูดแล้วครับวังตะเท่าขึ้นไปซับใหญ่นะครับหรือว่าเขาขี่ตามถนนลาดยางไปเพิ่นก็ที่ไปออกบ้านโคกอนุออกบ้านนาจังกักนะครับ พอเบิ่งไปเรื่อยๆกับบรรยากาศดีดีครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนแห้งบรรยากาศที่ดีกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านนายางกักนะครับ บ้านซับเสรีตีบ้าน วัง สร้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ